ไม่รักแตงโมจริงทนายเดชาจวกทีมปล่อยคลิปไม่เหมาะสมต่อหน้านักข่าววันที่ 23 พฤษภาคมจากกรณีเฟซบุ๊กโพสต์ภาพคลิปและข้อความเกี่ยวข้องกับคนบนเรือและเหตุการณ์วันเสียชีวิตของแตงโมซึ่งภาพและคลิปเหล่านั้นไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนของนักแสดงสาวผู้ล่วงลับแตงโมนิดาซึ่งกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งนอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่คลิปไม่เหมาะสมของดาราสาวซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับคดีล่าสุดเรื่องนี้ทนายเดชากิติวิทยานันท์หรือทนายเดชาซึ่งเป็นทนายความของคุณแม่แตงโมได้โพสต์เฟซบุ๊กทนายคลายทุกข์ระบุว่าทีมปล่อยคลิปแตงโมวันนี้ปล่อยภาพแตงโมซึ่งเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมต่อหน้าผู้สื่อข่าว3ช่องแสดงให้เห็นว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้ประสงค์ดีไม่ได้รักแตงโมอย่างแท้จริงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ